แป๊บแป๊บแป๊บ
อืม เปิดก่อนได้ปูดดิอย่างเงี้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไอเดีย วันนี้เรามาพบกับภารกิจปืนเดียวทั้งเกมอีกแล้วนะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องไอเดียด้วยนะครับไปดูในเกมกันเลยครับ จะได้เล่นปืนอะไร
อืมเขาไปก้าวยังไม่เด็กปีนี้นะ
โอเค
อ่า
เยี่ยม
ลาลาลา
ลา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 
อ่า
ฮะ
คือว่า คือว่า พวกเองจะเบรกพี่ได้ไหม
ไม่น่าจะได้อะ
พอดีพี่พอดีพี่ไม่ค่อยมีตังค์อะนะช่วงนี้เจ็บปวดขาอย่างเดียว
พี่ก็เหมือนตาม
ว่า กว่าจะมามีกว่าจะมามี กว่าจะมามีโทรศัพท์ใช้มันยากแค่ไหนรู้ไหม
ใช่
ต้องมาเบรกพวกเองเสียเวลา
มันยากจริง
ใช่ แต่พี่ก็ไม่ได้ถึงตั้งแต่เด็ก
เดี๋ยวรู้นะพี่ชายเก็บกดขายได้เท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
ๆโดดที่ครับ สุดแมปแล้วใครไม่โดดแล้วน่ะโอ้โหแล้วไปทางไหนวะน่ะ ไปหากล้องก่อน เราต้องหากล้องเปิด ปืนก่อน แล้วก็ลุ้นกันว่าจะได้ปืนอะไร ชึบ พาราเฟลครับ โอเค
ว่าแต่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่มาด้วยกันเหรอ
ครับใช่ครับเมียเหรอครับ
โอ้ไม่ใช่ตกใจหมด
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้กระตุกมากดู
ครับไม่ได้เหรอครับพี่
เป็นไรกันน่ะ
อ๋อเป็นพี่ครับ
อ่า
ตีขึ้นครับพี่ชายตีขึ้นครับ
อ๋อตกใจนึกว่าเป็นเฟน
ต้องผมตายแล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไหนอยู่ไหน
เชยเล่นเหลือสาม
แป๊บแป๊บแป๊บ
อืม เปิดก่อนได้ปูดดิอย่างเงี้ย
แป๊บนี่แป๊บ
โอ้มันเร่งเร่งเลยครับพี่ชาย
เปิดก่อน
รออะไรอ่ะ
ดิ
บอกเลย
โอ้ยไม่โดนอีก
ยิงโดนดีระดับนี้
โอ้โห
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ อยู่ห้องบ
ก็วันนี้เป็นหวัดอะดิไม่มีแรงเล่น
อยู่ห้องบน
เชย กูแล้วปะเนี่ย มาดิ
โอ้เล่นรายการ
เองเองแปลกใจพี่ได้ป่ะเองแปลกใจพี่ได้ป่ะอ้าว
ไปดีกว่าไหม
เชียเอ้ย
สามคน
เบอร์สองหนีเลย พี่สั่งอะไรครับ
พัดลมมั้ง
อ๋อ
พัดลมมั้งพัดลมใครวะ
ทำไมเสียง
วันนี้วัน
จังเลย
วันวันนี้วันเกิดน้องสาวพี่อ่ะมีอะไรบ้าง
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับ
ไม่มีอะไรหรอกครับ เล่นให้ดีนะครับ
เว้ยพอมันเกิด ไม่ได้นี่หว่า ไอพี่ทำอะไรเหรอมันเกิดน้องพี่อะ
ก็ Happy Birthday
ถามไม่ตอบ ตอบไม่ถามยึดเท่ เชี่ยยึดแม่
อ้าว
กวยจริง
เก็บอี
ถามแล้วไม่ตอบ
แต่ใช้ยิงไม่ได้นะครับ
พี่ชายตอบผมหน่อยดิ เบอร์สามนี่ใช่ไหม ยังไม่ตอบเลยเบอร์ทั้งฟัง
ว่าว่าเลยนะ
มันเกิดเป็นเกิดแล้วพี่พี่ทำอะไรหรอ
Happy Birthday ครับ
โอ้ยนี่ไงเป่าเค้กแล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ไง
โอเค
แล้วซื้ออะไรให้น้องอะ
รวย
ก็พวกขนมไง
อ๋อ
อ๋อ
ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้เลยอ่ะ
โอ้รวยจัด
ซื้อเยอะไหมพี่หมดเป็นพันเปล่า
ล้านกว่า
ดูพี่ถามไม่ตอบรอบไม่ถาม
น่าจะล้านกว่า
เออมีอะไรเหรอ
ทำไมพี่เป็นไรอ่ะพี่
เป็นหวัดอ่ะ
อ๋อว่าจะแปลก
อุ้ยตก ก็ใหม่ขึ้นใหม่
จะหมดแล้วอ่ะดิ
ๆชาร์จพี่ชาร์จ ไม่มีแต่ชาร์จก็ยืมน้อง
เสียงจิ้งหรีด
เสียงอะไรก็พี่เสียงว่าวว่าวอะ เสียงอะไรครับ
เสียงจิ้งหรีดออก ปิดไมค์ดีกว่าเบอร์สาม
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคครับ
พัดลมอะไรอ่ะมันซื้อตัวใหม่เลยอ่ะซื้อตัวใหม่เลยนะมันดังจี๊ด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 แหวหูมากเลยนะ
ไม่เอาไม่เก็บปืน เล่นพาราฟอล
ไม่อ่ะพี่ ไม่ดังเลยบ้านผม เพราะว่าผมไม่เคย นอนนอนนอนปกติเลยพี่
อุ้ย
ไม่มีแอร์ไม่มีพัดลม
โดนล่าที่โดนล่าที่ ทีเนี้ยก็ว้าวุ่นเลย ใครโดนล่าวะนะ โอ้ยเบอร์สี่
มาแล้วมาแล้วเค้กวันเกิด วันนี้มีราคาพิเศษ จากปกติสามร้อยห้าสิบวันนี้ลดให้ เหลือสามร้อยสี่สิบ สนใจไหมพี่ เฮ้ยโหลพี่เบอร์สี่ไม่รอผมเลย พี่จะเอาได้เลยใช่ปะ พี่ไปเจอบนต้อมอ่ะ พี่มีตัวดีขึ้น สวย
อุ้ย โดนขวาว่ะเกาะแตกเลย โอ้ ไม่เห็น ตายเลย โอ้โหมาข้างหลัง
กูแล้ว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 ลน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  กูแล้ว
ดูท่าวันนี้จะได้แค่นี้แหละ
โดนแน่ๆแหละ
โอ้โหแล้วชุบมาก็ มายืนอื่นอีก
ทำไมเก็บไม่เสร็จเลยแบบ
กูเอ้ย โอ้ต้องใส่วันนี้น่าจะได้แค่นี้นะครับน้องๆพาราเฟลพาราเฟล
เชี่ย
ปืนอะไรก็ไม่รู้
เวน เท่จริงๆปืนไม่มี
น่าจะได้คิวเดียว
ตายกูตาย เชี่ยไอ้ อู้ พลาดจนได้เอ้ย
โอ้โห เกือบหลับครับโอเคเรามาพาก มาดูเบอร์สามกันดีกว่า เกือบหลับแต่กลับมาได้ เป็นไง ดูกันว่าเขาจะแบกทีมได้หรือเปล่าครับตอนนี้เหลือยี่สิบคนแล้ว ดูกัน เบอร์สามอะไรครับ ไมลาวาสนา โอเค วาสนาวาสั้นตัวจริงหรือเปล่าครับเนี่ยวาสนา ตัวจริงก็ขอแบกทีมให้ได้ที่หนึ่งนะครับ แต่ดูท่าน่าจะ ตัวก๊อปมากกว่า ตอนนี้เขากำลังวิ่งเข้าไปเก็บ airdrop นะครับ ดูกันว่า วาสนาคนนี้ จะแบกทีมไปได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ไป มุ่งหน้าเข้าวง ตอนนี้หมอกแดกตูด ตูดแหว่งไปแล้ว วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป จะไหวหรือเปล่าครับ วงเริ่มแรงแล้วสิ รถก็ไม่มีครับ ตอนนี้เขาได้มองหารถ แต่ รถไม่มีครับ โอ้ มีแต่รถ รถหกล้อของลุงตู่นะครับ จอดเสียอยู่ไม่มีตังค์ซ่อม โอเค เปิดใช้กล่องยา โอ้โห ดูท่าแล้ว วาสนาจะไม่มียา โอเค สู้ต่อไป วงอยู่ข้างหน้าเอง อุ้ย สายมือมีตัวครับ สองตัวครับ วาสนาจะ สู้ไหวหรือเปล่า หรือว่าเขาจะแอบเข้าวงไป เข้าวงไปก็น่าจะเจอสองตัวนั้นนะครับ เพราะว่า อยู่ข้างเคียงกันเลย ไป เฮ้ย วาร์ปกลับมาได้ไงครับเนี่ย โอ้โห ตอนนี้วาสนาโดนเก็บไปแล้วครับ โอเค เกมนี้ก็บวกยี่สิบสี่ ได้ที่เจ็ดหนึ่งคิวนะครับ สำหรับภารกิจปืนเดียวทั้งเกมพาราเฟล ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ